สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ พี่ป้าน้าอา วันนี้ก็พาน้องปีใหม่กับน้องไปออกมานั่งเล่นข้างนอกรับลมเย็นๆค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เข้ามาทักทายมาสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่และ เอฟซีทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่องนกน้อยจินตนาการนะคะ
อันนี้ไส้กรอกนะคะ ส่วนอันนี้น้ำเปรี้ยว ส่วนอันนี้ขนมค่ะ ส่วนอันนี้หลอดน้ำเปรี้ยวค่ะ สองอันนี้นะคะ
วันนี้ก็ลมเย็นๆค่ะ
อันนี้หน้ากากค่ะลองใส่หน้ากากก่อนนะคะ ออกมาแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะ พาน้องไปออกมารับลมค่ะ ไม่ได้ออกมานานแล้ว
ดีค่ะ
ช่วงนี้ฝนตก ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ค่อยเป็นกำลังใจให้กับช่องนกน้อยจินตนาการนะคะ
แม่คะดูนกเยอะมากเลยอ่ะ
บางคลิปก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียง เพราะว่ายังไม่มีไม้นะคะ ยังเสียงเบาอยู่ก็ทนทนไปก่อนนะ เดี๋ยวเก็บตังค์อีกนิดนึงก็จะซื้อแล้วค่ะ นกเยอะมากเลยค่ะ
นกเยอะมากตรงนี้แต่
แล้วก็ลมเย็นมากด้วยค่ะข้างนอก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหลายวันแล้วไม่ได้ออกมาข้างนอก เย็นสบายมากเลยค่ะ ทุกๆท่าน
แม่ตรงนี้มันใส่ไม่ได้กางเกง มันใส่ได้อยู่
นั่งลงสิลูก นั่งลงสิลูก
หมูอันนี้ไส้กรอกนี่อร่อยมากเลยอ่ะ
โหนกเยอะมากเลยค่ะ
แม่เป็นคนกด
เห็นไหม เห็นไหมคะ น้องไปก็สองเดือนกว่าแล้วค่ะทุกคน
แต่ขี้ตามันก็ออกเอง
หน้าเหมือนกันไหมคะ สองคน
แม่หนูขอกินน้ำเปรี้ยวหน่อยนะ
ส สองคนใช่สามคนค่ะ
กินน้ำเปรี้ยว
อีกคนหนึ่งอยู่บ้านก็เป็นสี่คนแม่ลูกอะค่ะ น้องไป โอ้ยไป นานนานทีถึงจะออกมาเล่นข้างนอกนะคะ เพราะว่าฝนตกบ่อยช่วงนี้ น้องปีใหม่พูดสิคะ น้องปีใหม่พูดสิคะ
หมดแล้วอ่ะแม่ทำมาเตีย
แล้วก็วางไว้ตรงนี้ก่อนสิคะลูก ดูน้องดูน้อง
เอาขอกินขนมหน่อยนะ
ค่ะ
โอ้ยกินไอติมแล้วนะไม่กินหรอกกินไอติมไปแล้ว
วันนี้ก็ไม่มีอะไร
แต่ขี้ไม่ออกอีก
ก็แค่อยากมาขอบคุณ ทุกทุกท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้แล้วที่คอยติดตามชมนะคะ บางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไม้นะคะ ไม่มีค่ะ
แม่ขอนั่งตรงนี้หน่อย
นั่งตรงนี้แหละลูก นั่งนั่งตรงนี้
ไม่ขอตัว ขนตาหน่อยว่าขนตามันเป็นอะไรบ้างออกแล้ว
เดี๋ยวค่อยดูมันไม่มีแล้วตอนนี้เดี๋ยวค่อยดูค่ะ มาเห่ามากเลยค่ะ แต่ไม่ได้เห่าไม่ได้เห่าไม่ได้เห่าเราเลยเห่าคนที่ผ่านไปผ่านมาค่ะ ตุ๊ดตุ๊ บางทีอาจจะไม่ได้ไปเยี่ยมทุกๆบ้านหรืออาจจะไปไม่ทั่วถึงก็ต้องขอโทษขออภัย ด้วยนะคะ จะพยายามไปทุกบ้านนะคะ จะพยายามไปให้กำลังใจทุกบ้านนะคะ ถึงจะไม่ได้ไปทุกบ้านหรือว่าอาจจะไปไม่ทั่วถึงก็ยังไงก็รักทุกๆคนเท่าเทียมกันนะคะ รักพี่น้องพี่น้องทุกๆคนนะคะ อย่าน้อยใจนะคะ พอดี <laughs> มีลูกน้อยก็เลยไม่ค่อย มีเวลาเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พยายามที่จะไปทุก
อันนี้ขวดน้ำนะคะสีฟ้าๆค่ะ
ทุกบ้านนะคะ
เอาขนมไว้ตรงนี้ก่อนอีกแล้ว
พยายามที่จะไปให้กำลังใจทุกๆบ้าน เท่าที่จะไปได้ค่ะ ตอนนี้ยังมี
มีเงินก็ต้องเก็บไว้นะคะ
ตอนนี้ก็ยัง ตอนนี้มีแค่ ไม่เอาลูกไม่เอาออกมา มันสกปรก ตอนนี้ก็มีลูก
เราแค่ดูแม่เฉยๆ
แค่สองคนอยู่เดียว กลับบ้านไปก็ไปรับมาอีกคนนึงก็อาจจะมี
แม่แล้วหนูเอาเงินเก็บก่อนนะมันทำไม่ได้อ่ะ
สามคนก็อาจจะไปอาอาจจะวุ่นวายไป กว่านี้ <laughs> อาจจะวุ่นวายอีก
แม่มันปิดไม่ได้ต้องเอาขนมออกก่อนอ่ะ เอาขนมออกก่อนไหม
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังสองคนก็ยังจิ๊บจิ๊บอยู่นะคะ ถ้ามาอีกคนนึงนี่สามคนพี่น้องนี่สงสัยคงจะสุดยอดแล้วล่ะค่ะ ก็
ไม่มีอะไรอ่ะ
ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอกำลังใจจากพี่ๆน้องๆ กดไลค์กดแชร์
ไม่อะไรเลย
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนกน้อยจินตนาการด้วยนะคะ เสียงก็อาจจะอาจจะเบาไป อาจจะเบาไปบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
แม่คะแม่คะจะบอกให้นะ แม่จะแม่คันจะทาเครื่องเตีย